ครับวันนี้จะมาสอนวิธี เปลี่ยนสี ดิฟฟี่ A1 OBD ครับ ของผมเป็น OBD ติดใน ISUZU 1.9 ปี 2018 ตัวเตี้ยครับ มาดูกันว่าครับจะ ปรับแต่งกันยังไง อันนี้ สตาร์ทรถขึ้นมาครับ ที่ต่อไว้ก็จะ ติดขึ้นมาเลย เมื่อเราสตาร์ทเครื่อง ตัวปรับแต่งผมจะ เอาไว้ข้างๆตรงนี้ครับ กด บิดสวิตช์ข้างๆนี่มาที่เซต ที่เซต แล้วกดปุ่ม ด้านซ้าย จะขึ้นเป็นอย่างเงี้ย ตัวเดียว แล้วกดปุ่ม ตรงกลางและขวา พร้อมกัน กดพร้อมกันจะขึ้นเป็นลักษณะกระพริบแบบนี้ แล้วก็ กดปุ่ม เลื่อน ซ้าย เลื่อนขวา สีก็จะเปลี่ยนไปตามที่เรากดค้างไว้หรือกดเป็นจึ๊กจึ๊กจึ๊กก็ได้ครับ สีฟ้า สีน้ำเงิน สองปุ่มตรงกลางแล้ว ปุ่มตรงกลางแล้วก็ด้านซ้าย พอเรากดไปจนสุดขวา สีสุดขวาจะเป็นสี ม่วง ของผมสีม่วง สีแดง สีแดง แล้วเราก็กด กลับคืน สีมันก็จะย้อนกลับไป ม่วง น้ำเงิน ฟ้า เขียว เหลือง ส้ม แดง ชมพู ขาว มาสุดที่ขาว พอเราเซตได้สีที่ต้องการ ก็เลื่อนจากสวิตช์ตรงเซต ขึ้นไปด้านบนสุด แค่นี้สีก็จะล็อกอยู่ที่เราต้องการ ต่อไปก็คือปรับเพิ่มลดสี มี 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5 ระดับ อันนี้ก็ปรับ โอเค ก็จบการ แนะนำเรื่อง ปรับแต่งสี ดิฟฟี่ A1 OBD ครับ ติดตั้งใน 1.9 ของผมครับ มีอะไร ต้องการทราบให้แนะนำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ